อ่า เอาเลย
อย่างเงี้ย
เอาเลย
ไม่เขาไม่เห็นมือ
มือจีบมือจีบเออนั่นแหละนั่นแหละ
เขาไม่เห็นมือ เขาเห็นมือเข้าไปลึกแล้วมัน
ใครมีผ้าอนามัยก็ได้เดี๋ยวให้พี่ไผ่มา เอาให้พี่ไผ่เอาหน่อย
เอา
รีบบอกเลยว่าหนูมี เซเว่นมีตัวละยี่สิบบาท
ไปหามันยังไม่หา
โอ้ยเฮียเอาฮาอะไรทั้งวันวะมึงนี่
เอาหาดิเออเออเออ
เอาฮาอย่างเดียวอะ แล้วมันลงประจานเราหมดเลย ไอ้ถ้าเกิดใครเอากูไปเป็นพรีเซนเตอร์ในทายนางแบบกูอาย
แต่นั้นดังนั่นแหละ พี่จะเจอชุดชั้นในเลย ชุดชั้นในไม่ว่าชุดว่ายน้ำนี่เลย
กูลงให้ไอ้เนี่ย ตากล้องก็ดูลงไลน์ไป เอาตาออฟหนูไหมจะออฟออฟไปยิงทิ้งเลย
ได้ครับตึ้งลงอันเนื้อสักดอก
เอาเสร็จเอาตอนเสร็จอ่ะ
เออเจ๋วเลยอ่ะ
เสร็จแล้วมันต้องมี
มือลูบ
เห็นไหม
ฮะ
ไม่เห็นนี่ไหม
เห็นดิถึงดิ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นข้างล่างไม่เห็นเอา เอา เอามือขึ้นมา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  พ่วงทีนึง พ่วงทีนึงพี่ เบาไป
เชื่อมันพี่